ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้อย
ใช่ค่ะ มาอยู่ที่ศาลเจ้า คนมากราบไหว้ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยพาทุกคนมาดู
ใช่ค่ะ ศาลเจ้าโจซือกงนะคะ ซึ่งมีอายุเนี่ยประมาณ สองร้อย กว่าปีแล้ว
ใช่ สร้างตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ คนจีนเขามาสร้างไว้ ต้องบอกว่าชาวไต้หวันน่ะเขาก็จะนับถือที่นี่มาก
อืม
เป็นหนึ่งในเก้าของโลกเลยทีเดียวนะคะ ที่ต้องมากราบไหว้มาขอพรจากเทพเจ้าโจซือกง
อืม
หรือว่าเรียกว่าพระหมอ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคนจะมากราบไหว้เรื่องสุขภาพใช่ไหม
ค่ะ ใช่จะขอเรื่องสุขภาพโชคลาภด้วยสองเรื่องถ้ามาที่นี่
ความโชคดี
ถูกต้องค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
ต้องรีบมา
ใช่ถูกต้องค่ะ งั้นเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าป่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูขอถามนิดนึงได้ไหมคะว่าเวลาไหว้เราต้องไหว้ยังไงอะ
จะไหว้ฟ้าดินก่อน
ค่ะไหว้ฟ้าดินก่อน
ก็มาไหว้โจกสิกงหลวงปู่
แล้วก็ไหว้โจซือกงจัดเลยจ้ะต้องไหว้ฟ้าดินตรงนี้ก่อนโชคลาภโชคลาภเงินทองสาธุเดี๋ยวเราจะไปฝากหลวงปู่ไว้นะคะด้านหลัง